สมาพันธ์กัญชาเพื่อประชาชนฮะ ที่เดินทางไปยื่นหนังสือที่พรรคเพื่อไทยและก็พรรคภูมิใจไทยวันก่อน
ค่ะ
เนื้อหาหลักที่ยื่นต่อพรรค เพื่อไทยและภูมิใจไทย ก็คือข้อเรียกร้องต้องการให้กัญชาเนี่ยที่ใช้กับผู้ป่วยดำเนินการต่อไปได้ และเรื่องการปลูกนะกฎกระทรวงต่างๆเนี่ยต้องเอื้อนะให้สามารถทำได้พูดง่ายๆ นะไม่ใช่ว่าเอากลับไปขังคุกเป็นยาเสพติดหมดแล้วนี่คือป้ายที่เขาไปชูตอนที่ไปที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะเดี๋ยวดูทีละป้ายนะฮะเดี๋ยวไปดูป้ายแรกๆก่อน นี่เป็นอะไรมา ก็โทษแต่กัญชา ถามจริงไปโดนตัวไหนมา
อืม
คือเวลาที่มีข่าวไง
ค่ะโทษกัญชา
บางคนบอกเสพยาบ้าด้วยแล้วก็มีกัญชา มันเป็นเพราะอะไรล่ะถ้างั้น
อืม
เห็นไหม คือแต่ละป้ายที่เขาไปชูนะเราทำผิดอะไรทำไมต้องทำลายอาชีพสุจริต เพราะมีอาชีพเกี่ยวข้องมูลค่าหลายหมื่นล้านนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปลูกไปยันแปรรูปนะฮะนี่หยุดโทษกันนะกัญชานี่คือพืชนะอันนี้คือป้ายที่คนไปชูฮะ คนที่เขียนป้าย ผมเลิกยาบ้ายาไอซ์และการพนันได้เพราะกัญชา ผมเคยนอนติดเตียงแล้วกลับมาเดินได้เพราะกัญชา
อืม
อันนี้คือฝั่งของคนที่ไม่อยากให้เอากลับเป็นยาเสพติดแต่พร้อมให้มีกฎหมายควบคุมนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนที่ไปยื่นที่พรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
นะ เดี๋ยวรอดูว่ากระทรวงสาธารณสุขนะเอากลับไปเป็นยาเสพติดเฉพาะดอกเนี่ยจะทำยังไง
ต้องมีรายละเอียดแหละค่ะ
ใช่ไหม
<chuckles>